สวัสดีเจ้า ตอนนี้เราอยู่กันตี้กาดบ้านพระหลวงนะเจ้า พบกับรายการขอกิ๋นจิมเจ้า
โอ้
วันนี้เราอยากกินกับข้าวเมืองเมืองเจ้า วันนี้เรามีสปอนเซอร์แต่นะเจ้าเดี๋ยวนี้
แต่อี
ขอบคุณ BSCclinic นะเจ้าตีช่วยดูแลโปรแกรมปรับรูปหน้าให้กับเรานะเจ้า เข้าหมู่บ้านมาปะวัดพระหลวงแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเลยเจ้าก็จะป้าอยู่ทางซ้ายมือนี่เลยเจ้า
นี่ <laughs> มีทางมาลายเลยเว้ย
ปลอดภัยไว้ก่อน ตัวอยากกินอย่างวันนี้
อ๋อ ผมว่ากับข้าวเมียงเมียงหน่อยนะ
ตอนนั้นกินกล้วยปิ้งเจ้านั่นกะลำนะ
กล้วยปิ้งนะป่ะ
แม่น
สวัสดีครับอันนี้ อ๋อ หน้าคุ้นๆนะเนี่ยมีสายไหมเลยเฮ้
ต้องใส่ไหมอ่ะ
นี่ครับ เป็นรายการที่หาแต่ของกิน
นี่ตัว
โอ้โห
กบอ่ะ
โอ้
กบแบบ
มักก็กินเนาะ
กบจริงๆ
หัวยังอ้วนละ มาหน่อย
ว่าบ้านต่อห้องนี่ว่าอย่าง
รออยู่
เราโศก
บ้านท่าน้องอะไรเหรอ
เราโศก
รถโศก
เรางองแงง
งองแงง
รถงองแงง
รถงองแงง
ใช่
พี่
รถงองแงง
บ้านนี่ห้องรออยู่
รถโศกหมดแล้ว
นี่
โอเค
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
โอ้มะเขือหมดแล้วโอ้
ได้กินแล้วโกโก้
เอาเลยแห้ว แม่คือกล้วยหอมเขียวเขาแม่บอกว่าสีเขียวแต่มันสุกอ่ะปอกตัวลองเลย สุกแล้วแต่สีมันยังไม่เขียวเนี่ยเมาดิบอยู่น่ะเนาะ เฮ้ยแต่เหมือนมาสุกเลยอะ
มันดิบอยู่ตัวกินจีได้
ได้ถึงได้
กินจีได้
ได้เรากินเจมแล้ว
มันดิบอยู่
อันนี้คือการม้วนสายไหมนะครับ
ว้าวใช่ไหม เห็นใช่กับเห็น นางหมู
ล้ำเหรอ
โอ้ยังนักเลยเจ้านี่วันนี้ที่เราไปเดินมานะเจ้าใครที่สนใจใครมาการบ้านพระหลวงกระตวยมาได้เจ้าแล้วใครที่อยากให้เราไปกาตังใดนะเจ้ากะเอิ้นมาบอกกันได้ในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเจ้า
โอ้ นี่ นี่จะไปให้หมดเลยเมือ้งแพร่
เย เนาะ
โอ
โอ้้ตัวดูนี่มันดิ้นได้สวยยายกินอย่าง
อันนี้คือฮ้อน <laughs> สด